สวัสดีครับผมวันนี้ ผมพาไปเลยการเริ่มต้น ของงานฝ้าครับ งานฝ้าก็เริ่มต้นกันจุดไหนมั้งเดี๋ยวพาไปเลยนะครับผมตามผมไปเลย การ การเริ่มต้นของงานฝ้า งานตรงงานก็ต้องมีระดับ เดี๋ยวผมปั๊มอะไร เครื่องมือ ชิ้นหนึ่ง นี่ก็คือระดับ เลเซอร์ กระจาย น้อง power ของน้องอยู่ไหนนะ อ่า นี่ครับ แต่ก่อนเราใจใส่ยางใต้กันกันในโยกยังยังใจอยู่เลย สำหรับ อ่าจังก่อสร้างงานก่อสร้างเรา นะ มีเส้นก็คือเส้นตัวนี้เนี่ยตัวนี้ ระดับใครไม่มี ใครไม่มีก็ ก็ตัวนี้มันเหมาะ เหมาะสำหรับในรอม ในรอมอย่างเดียว กลางแจงก็ต้องใจ กลองระดับ อ๋อ รุ่นนี้มันจะเป็น ออนออฟตรงนี้ เนี่ยมันใจตั้งแนวดิ่งแนวแนวแนวรับ นี่ก็คืองานฟ้างานฟ้าก็ยิ่งกระไดเส้นขึ้นไปแล้ว เส้นก็ไหลขีดเห็นไหม ตอนเด็กเราเลเซอร์มาปาอยู่ตรงนี้ เนี่ยวันนี้มันไหลขีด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  ก็ไหลไปเราจาก จุดนี้เราขึ้นไปแต่ไหน นี่งานฟ้าก็พาเส้นขึ้นไป พอได้เส้นก็ก็ยิงจาก รวดเร็วตันใจนะ รวดเร็วตันใจนี่ว่า ว่าลุงบัง ไอ้น้อง ไอ้น้อง เมา คิวไว้ลูกบังนะ โดยตาบน มี เนี่ยลูกบ้าก็เอาไปได้เลยจ้า